ถวายสังฆทานเด้อครับ มันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพพานมาการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อย่าฝ่าจับเด้อ ถวายพระเขาบูชาก่อน อิมัง สุพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ จับประกอบ
เข้าไปใกล้เอาแหวงเข้าไป
จับ สุจินัง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยาวหัง นิพพานปัจจโยโหตุ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ญาตกานัง ที่คารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลละนานเทิน
สาธุยะเคปัตเตสังโฆจนตุอายังปัทมาภาโค มหาเทระสะปะปุณติวเสสะภาคา อัมหากังปะปุณติวเสสะภาเค ภิกขุจะครหัตถจะยถาสุขังปริปุญชันตุ สาธุ
สาธุ